ตีเลยตีเลย แล้วโดนย่าเห็นไหมนี่ ยัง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 นี่แน่แล้วนี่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 เปียกนี่เปียกนี่เปียกนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เปียกนี่เปียกนี่เห็นไหมนี่นี่ตัวเองจะนอนได้ไงนี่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 เปียกหมดแล้วเห็นไหม ฮะแล้วน้ำทิ้งทำไมถามดิ ถามดิ ยังอีกยังยังเดี๋ยวย่าติดีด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 เลย ดีดเลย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  ดีดเลย เห็นไหมเห็นไหมโชว์กล้องด้วยเห็นไหม ไม่ได้เรื่องเลย เอาละละ ดีดเลย ดีดเลย ไม่ต้องเลยนะไม่รักแล้ว ยังอีก ยังอีกไม่ต้องเลยอย่าเก็บ อย่าไม่รักแล้วไม่รักแล้ว ไม่รัก ไม่มัม มัมได้ไงพาไปเท เออ อืมยังอีกยังอีก เด็กดื้อนี่เรา มัมไหน ไหนไหนใครเทตรงไหนไหนชี้ให้ย่าดูดิ เปียกหมดแล้วตรงไหนเปียก ไหนตรงไหนเปียก ตรงไหนเปียกตรงไหนเปียกตรงไหนเปียกลูก ไหนที่ที่ชี้ให้ย่าดูที่ นี่ไหนไหนนี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ใช่ไหมลูกเออ แล้วน้องจะนอนยังไงนี่น้องจะนอนยังไงเปียกนี่เปียกนี่เห็นไหมนี่นี่เปียกมันมันเปียกหมดแล้วนี่เห็นไหมนี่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 เปียกหมดแล้ว อ่า เปียกไหมน้องนอนได้ไหม อะ ที่นอนเปียกน้องนอนได้ไหมลูก อะ ชั่วนี่ ชั่วไหม ชั่วไหม ไม่ต้อง เก๋ไก๋ไปอื่นเลย อะไร เอาอีกแล้วโยนอีกแล้ว โยนอีกแล้วเดี๋ยวฟ้องปู่เลย เดี๋ยวฟ้องปู่เลย ฟ้องเดี๋ยวฟ้องปู่เดี๋ยวย่าฟ้องปู่เลย เดี๋ยวย่าฟ้องปู่เลยเอาเออนี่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  ดีดดีดนี่ดีดมือนี่ดีดมือนี่ ไม่รักแล้ว ไม่รักนี่ ไม่รักแล้ว มั่วนอนได้แล้วป่านนี้แล้วห้าทุ่ม สามสิบหกแล้วยังไม่นอนอีกโอ้ยตายตายตายแต่ละคืน ฮะ ยังไง ยังไง ไม่ต้อง ไม่ต้อง หมอนเหมือนคนทิ้งหมด แล้วแรงมาจากไหนนักหนานี่เพิ่งหายป่วยเนี่ย ยังไม่หายดีด้วยซ้ำ ไม่ต้องเลยแล้วย่าทับอยู่ของย่า ย่ารักหมอนข้างแล้วย่าไม่รักน้องแล้ว อย่าทิ้งนะอย่านะหกหมดสองมือเลยสองมือเลยสองมือเลยหกหมดแล้วทั้งนมไม่ต้องกิน เอาโยนพ้นไปนู่นเลยทีนี้ อยู่ไหนมัม มัมอยู่ไหน มัมอยู่ไหน อยู่ไหนเขาโยนไปเองทำไมเราโยนไป แล้วพอจับให้ก็โยนทิ้ง ฮะ ฮะ ไม่ต้องมัมแล้ว พอมัมมันพอจับให้แล้วก็ทิ้ง อ่าทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทิ้งทำไมน้องทิ้งทำไมไม่ต้องเลยไม่ต้องมายุ่งกับย่าไม่ต้องมายุ่งกับย่าโอ๊ยเจ็บ ไม่ต้องมายุ่งกับย่าเลย ฮะ ไหนเรียกป้าป๋าดิ ป้าป๋า ป้าป๋า ป้าป๋าอยู่ไหน ไหนป้าป๋า ไหนป้าป๋าอยู่ไหน ป้าป๋า อุ้ยเต็มปากหมดแล้วดูดิ เดี๋ยวน้องเล่นอะไรยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะใส่กางเกงก่อน ใส่กางเกงก่อนลูกใส่กางเกงก่อนลุกขึ้นใส่กางเกงใส่กางเกงก่อนนะ นี่หนาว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 โอ้ยหนาวหนาวหนาวไม่ไหวเว้ยหนาวไม่ไหวเว้ย มาใส่กางเกงมาเร็ว เร็วใส่กางเกงเลยมา ย่ามา ย่ามา นั่นเลยย่าเลยใส่กางเกงใส่กางเกงใส่กางเกงก่อนใส่กางเกงก่อนนะหนาวนะ หนาวนะเปิดแอร์หนาวนะลูกนะ หนาวนะครับโอ้เก่งโน่ เก่งจังเลยลูกบ่าวใครวะ ลูกบ่าวไม่ได้เตือนเลยเก่งจังเลยเอายืนกึบเลยหล่อวะ หล่อจังเลยเว้ยเออหล่อจังเลยเออ อะตึงตึงอะตึงตึงอะตึงตึงตึง เอาเร็วมาเร็ว เดินหาย่าได้มา เอาเอาไปตีลังกาอยู่อีก เดินมาย่าก่อนเดินมา เดิน เดิน เดินมา เดินก่อนเดิน เดินเดินตามเต็มก่อน เดินตามเต็มไหมย่า เพราะมันติดอยู่ ถ่ายโล อือ เออโล โลไหมบอกเขาที่บอกสิโลน้องโลนี่บ๊ายบายบ๊ายบาย น้องจะนอนแล้วนะครับ เออจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ น้องจะเที่ยงคืนแล้วนะครับไม่มีวี่แววเลยว่าจะ ตานี่จะหลับเนี่ย ไหนปู่ไหนปู่ ปู่ไม่ขึ้นมาก็ไม่หลับหรอก ปู่ปู ปูบาย บาย ไหน ไหนมานี่ เอาเดินต่อมเต็มมาย่าเลยเดิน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  อ่าเออ ไหนปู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 อยู่ไหน ปู ปูบายบายอ๋อจะไม่บายใช่ไหมครับฝันดีนะครับ ฝันดีนะครับ โอ้ยอะไรเข้าตาน้องอ่ะลูกฮะเดี๋ยวดูสิ บายบาย เต้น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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เต้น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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เต้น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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งเลย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ่ะ อ่ะบายบาย บายบาย น้องจะนอนแล้วครับ น้องจะนอนแล้วครับอืมเออ วันที่ยี่สิบแปดนี้น้องก็อ๋อวันนี้ยี่สิบแปดแล้วนี่เออ หนึ่งขวบกับหนึ่งเดือนวันนี้หนึ่งขวบกับหนึ่งเดือนแล้วอ่าไหนเดินโชว์หน่อยเร็วก่อนนอน เออเดินโชว์เดินโชว์เดินโชว์ให้ให้ ให้ เพื่อนเพื่อนของย่าดูหน่อยเดี๋ยว อ่ะ อ่ะ นี่นี่กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ อ่ะบ๊ายบายกล้องอยู่นี่ นี่กล้องอยู่นี่ครับ อืมกล้องอยู่นี่ เอาตีลังกาอีกแล้ว มานอนมา เอาหายหลัง หายหลัง โอ้ยเจ็บ ลุมดูบ้าคลั่งก็มั้ง บ้าคลั่งจริงๆเลยเด็กนี่ เอาเอาเอา เอาเอาเอานอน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดผ้า ไหนดูสิเล็บเป็นไร ไหนย่าตัดเล็บไปไหม เอาไหม